รู้จึงรู้ยังไงก็คงไม่เปลี่ยน รู้จึงรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไง เธอคงต้องลืมเรื่องของเราเพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน ก็อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจ ในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ฉัน รัก รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะที่ใจของฉันยังมีแค่เธอ เดินมาหา ฉันรู้ว่าใจหนึ่งเธอก็ยังมีฉัน รู้ทุกครั้งที่เรามองตายังทำให้ใจของเธอสั่นทุกอย่างที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่องจริง เพราะฉัน รัก รักเธอไม่ละทั้งใจ รู้ ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แค่อยากจะขอร้องเธออีกครั้ง ก็ รักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแล เธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจของฉันยังมีแค่เธอ ยังมีแค่เธอ โปรดรักฉันรักฉัน จะไม่ทำให้เธอ รู้ฉันสู้เขา ที่กับใครที่เธอมีแต่รักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจรู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจของฉันยังมีแค่เธอ ขอบพระคุณมากฮะ คนอะไรร้องเพลงเพราะจริงเลยนะฮะ จ๋า อะไรจ๊ะ ลูกอมมันมาใกล้ๆไงมาใกล้ๆ ให้เหรอ ให้เหรอเอ้ยพี่ฤทธิ์กินแค่นี้จะอิ่มไหมอ่ะ พี่ฤทธิ์กินแค่นี้อิ่มไหมอ่ะ ไม่อิ่มเหรอ หืม อุ้ย ไม่อิ่มก็ไปกินข้าวต่อ เดี๋ยวพี่ฤทธิ์ไปหาเงินกินข้าวก่อนนะ ขอบคุณครับพี่นิวเยียร์ครับขอบคุณครับ อะไรนะฮะ อ๋อได้ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ จ๋า หืม อ๋อขอบคุณครับ ไม่ให้แล้วเก็บไปอมคนเดียวฝากไว้ก่อนนะครับครับ ขอบคุณครับนะฮะจบไปแล้วสามเพลงนะครับพวกเรานะฮะ นี่เรากี่โมงแล้วนะฮะ จะห้าโมงแล้วเหรอจริงไหมนี่ คือตายแล้ว ไม่น่าพูดเยอะเลยนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่รู้จะไปด้านไหนก่อนดีนะฮะ ระวังนะครับขอบคุณครับระวังนะเดี๋ยวของแตกครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับ เดี๋ยวงดรับของเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ที่อยู่ไว้นะครับส่งพัสดุไปที่บ้านได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะร้องเพลงไม่ทันนะฮะ ล่อลิฟต์ไม่ได้หรอกนะครับ ลงไปไม่ได้ลงไปไม่ได้เดี๋ยวไหลตกมาว่าไงนะฮะนี่ทางไหลเป็นสไลเดอร์เลยนะครับตรงนี้ อ่ะนะครับ โอเคเพลงต่อไปนี้นะครับก็เอ่อเป็นเพลงที่ไม่ได้ร้องนานมากแล้วนะครับเป็นเพลงที่ เพลงแรกของลิศเลยนะฮะ คือเห็นว่าวันนี้เราจะส่งท้ายปีเก่ากันนะครับแล้วก็อยากมาลำลึกถึงอะไรเก่าๆตั้งแต่วันแรกที่เรา นะฮะ ก็เลยอยากให้ทุกคนมาร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับแล้วก็ลองนึกถึงภาพ วันเก่าๆของเราก่อนที่จะเคาน์ดาวน์กันนะครับกับเพลงนี้ฮะ How to ครับ